เมื่อตอนต้นเดือนนะคะอยู่ๆทุกอย่างมันก็ดีอยู่นะคะอยู่ๆหนูก็เห็นเพื่อนหนูส่งมาว่าเนี่ยเขาลงรูปพรีเวดดิ้งผู้หญิงแล้วก็กลายเป็นว่า
ฮะโอ้
เขาเหมือนว่าทางฝั่งแม่เขาทั้งสองฝั่งเขาบังคับให้แต่งงานกันแล้ว แล้วผู้ชายขี้ขลาดไม่กล้าบอกว่ามีหนู
Club Friday.
รักแท้หรือแค่เหงา
หนูคบกับแฟนมา3 ปีค่ะเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้ว หนูมาแอบเห็นว่าเขา มีแชทคุยกับแฟนเก่าก็ถามก็คุยกันเขาก็บอกว่าคือมันเป็นคนที่ว่าพ่อแม่ที่บ้านเขาอะค่ะ เขารักเหมือนลูกสาวคนนึงอะค่ะแล้วเหมือนประมาณว่ามีงานหรือไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะติดต่อกับทางแม่แล้วก็เหมือนให้เขามาบ้านอยู่ตลอดมาที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เจอกันบ้างแล้วเหมือนกับว่าช่วงนั้นหนูกับเขาน่าจะแบบด้วยงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะอาจจะห่างๆกันนิดนึงแล้วด้วยไม่รู้ว่าความผูกพันอะไรเขาก็แอบคือเขาผิดตรงที่เขากลับไปคุยกันคบกับหนูมาก็คือ2 ปีกว่าแล้วแล้วก็หนูเพิ่งมาเจอว่าเขาเพิ่งแบบมีคุยกันมี
ค่ะ อ๋อเพิ่งจะ
กลับไปคุย
อะไรเงี้ย
ไปแชต
กัน
ใช่ประมาณว่าเหมือนกลับไปคุยกันโดยที่ว่าอาจจะกลับไปแล้วเจอแบบเหมือนว่าพ่อแม่เขาพามาชวนมาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าก่อนหน้านี้คืออยู่ด้วยกันตลอดคือหนูไม่เห็นเลยไม่มีอะไรแบบนั้นเลยแต่ว่ามันมีช่วงนึงที่เราแยกกันอยู่ไปแป๊บหนึ่งช่วงนั้นนะคะน่าจะเป็นช่วงนั้นพอหนูจับได้ก็เลยคุยกันว่าคือเขาอ่ะไม่กล้าไปบอกที่บ้านว่าคบกับหนูในตอนนั้นนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าที่บ้านเขาประมาณเคยพูดได้ว่าถ้าจะพาใครมาอีกอะเขาไม่รับแล้วแหละเหมือนเคยพาคนนั้นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่กุ๊กได้รู้นี่คือรู้จากใครคะรู้จากแฟนเรา
วันที่หนูจับได้ค่ะว่าเขาแอบคุยกันเมื่อปีที่แล้วหนูก็เลยถามจากเขาเลย
อืม
ก็คือเหมือนว่าตอนนั้นเราจะคุยกันว่าจะไปต่อหรือจะจบแค่นั้นหรือจะยังไงเงี้ยค่ะ
ค่ะๆ
ซึ่งตอนนั้นน่ะแนวโน้มว่าจะไม่ไปต่อกันได้ไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ด้วยว่าเขาก็ยังยืนยันว่าเขายังแยกไม่ได้ว่าไอ้กับผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นรักหรือแค่ผูกพัน
อืม
อาจจะด้วยว่าครอบครัวทั้งสองครอบครัวเขารู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนตัวหนูอะคือเหมือนว่าทั้งรักและผูกพันเพราะเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุยกันว่านั้นโอเคเขาจะไปจบกับฝั่งนู้น
นั่นหมายความว่า2 ปีที่คบกันมาหนูไม่เคยมีโอกาสได้ไปบ้านเขาเลย
ซึ่ง ไม่เคยค่ะมีแค่ผ่านแล้วก็บอกว่านั่นคือบ้านเขา
แล้วอะไรเกิดขึ้นคะ?
แล้วก็ เมื่อตอนต้นเดือนนะคะอยู่ๆทุกอย่างมันก็ดีอยู่นะคะอยู่ๆหนูก็เห็นเพื่อนหนูส่งมาว่าเนี่ยเขาลงรูปพรีเวดดิ้งผู้หญิงนะคะเป็นคนลงผู้ชายอยู่กับหนูตลอดแล้วไปตอนไหนเพราะว่าเหมือนเวลาเขากลับบ้านอ่ะเขาก็คาสายกับหนูอยู่กับหนูคือหนูไม่เห็นเลยว่าเขาจะได้อยู่กับคนนั้นนะคะแล้วก็กลายเป็นว่า
ฮะ โอ้
เขาเหมือนว่าทางฝั่งแม่เขาทั้งสองฝั่งเขาบังคับให้แต่งงานกันแล้ว แล้วผู้ชายขี้ขลาดไม่กล้าบอกว่ามีหนูคือเขาอะตั้งใจจะบอกแม่เขาเรื่องหนูจนว่าเขาปล่อยให้ละเลยด้วยความว่าแม่เขาก็เข้าใจว่าเขากลับไปคบกันแล้วพอเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะหนูก็ถามเขาเมื่อไหร่จะบอกถ้าหนูไม่เห็นอันนี้มาแล้วจะบอกหนูเมื่อไหร่เขาก็บอกเขาก็ยังไม่รู้เหมือนทุกอย่างเขาเตรียมหมดแล้วค่ะเขาแจกการ์ดเขาจะแต่งในสิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ในขณะที่เขาเตรียมการงานแต่งงานทั้งหมดทั้งปวง ถ้าหนูไม่เห็นเองหรือเพื่อนหนูไม่มาบอก หนูจะไม่มีโอกาสรู้เลย แล้วเขาคิดว่าเราสิ้นเดือนนี้จะบอกหนูตอนไหน
ใช่ค่ะเขายังไม่รู้ว่าเขาจะบอกหนูยังไงไม่รู้ว่าจะบอกหนูแบบไหนเขาจะเป็นโลกส่วนตัวของเขาอะค่ะจะไม่ค่อยมีใครรับรู้เรื่องข้อมูลของเขาเท่าไหร่ค่ะแต่ด้วยว่างานทั้งหมดหรือทุกอย่างแม่เขากับครอบครัวฝ่ายหญิงเป็นคนจัดการหมดเลย
โอ้โฮ โลกส่วนตัวหรืออยากปกปิดคะกุ๊ก
ซึ่งพอ
อันนี้พี่อ้อยถามจริงๆ โลกส่วนตัวเนี่ย คือบางทีมันเป็นเหตุผลและมันเป็นข้ออ้างในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนว่าในขณะครั้งแรกอะค่ะเขาเป็นคนเริ่มกลับไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นเองแ
ค่ะ
อา
ต่พอสุดท้ายพอเขาจะถอยออกอะมันถอยไม่ได้อะค่ะด้วยว่า
อืม
ทางครอบครัวเขาเข้าใจว่ากลับไปดีกันแล้วอะไรเงี้ย
กุ๊กเขาเข้าใจในสิ่งที่กุ๊กกำลังจะเล่าให้พี่อ้อยพี่ฉอดฟัง แต่พี่กำลังจะบอกว่ากุ๊กมองอีกมุมนึง เขาเป็นคนกลับไปทักแชทเองนะ
หนูก็แค่บอกว่าให้เขารับและจะรับผิดชอบหนูยังไงสังคมอีกนายพ่อแม่ครอบครัว
อาๆ
อืมๆๆ
ด้วย
เขาตอบว่าไงคะ
เนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงหนูก็เลยคุยกับผู้หญิงคนนั้นและคุยกับแม่เขาที่หนูต้องการคุยกับแม่เขาเพื่อให้เห็นเขาเรียกว่าไงนะคะให้แม่เขาเมตตาหนูว่าเนี่ยลูกชายเขามาทำกับหนูอย่างเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่าแม่เขาไม่ได้คุยกับหนูเขาไปคุยกับลูกเขา ทำนองว่าเขาไม่รู้เขาขอโทษที่เขาทำร้ายชีวิตลูกชายเขาแต่มันยกเลิกทุกอย่างไม่ได้เหมือนว่าตอนนี้มันไปแล้ว
อืม อืม
อะไรเงี้ยค่ะมันยกเลิกไม่ได้แล้วผู้หญิงตัวผู้หญิงคนนั้นนะคะพอเขานั้นเขาบอกเขาก็คุยกับแม่แล้วแต่แม่เขาไม่ให้ยกเลิกคือมันต้องเป็นแบบอย่างเงี้ยก่อนแล้วหนูก็เลยบอกว่าแล้วจะแก้ไขยังไงในเมื่อมันต้องเป็นอย่างเงี้ยไม่กลัวเสียหน้าว่าไม่กลัวเสียหน้าวันนี้แล้วก็แต่งไปแล้วเลิกเหรอหรือยังไง
อืม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะที่เขาจะแต่งขนาดหน้าวันนี้คุณยังไม่แต่งคุณยังไม่กล้าที่จะ ยกเลิกงานแต่งแล้วมาอยู่กับเราแล้วถ้าวันนั้นคุณจะแต่งไปแล้วคุณจะไปเลิกเขาแล้วคุณจะมาอยู่กับเรามันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่อะค่ะใช่
อืมค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งในความรู้สึกของพี่อ้อยอะทำไมไม่รู้ลึกๆพี่ไม่ได้คิดว่าการแต่งงานถูกจัดขึ้นแบบบังคับ พี่มีความรู้สึกลึกๆว่าผู้ชายเอง
ค่ะ
ก็ยังมีใจกับคนเก่า และแฟนของเขาคนเก่าก็ยังมีใจกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคำตอบใดๆที่กุ๊กกำลังเชื่ออยู่ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงก็ได้พี่ว่าเขาทำได้ขนาดนี้เนี่ยเขาคงไม่น่าจะรู้สึกอะไรอย่างที่กุ๊กคิดหรอก
เออ ค่ะ
คนที่ทำได้กล้าทำขนาดนี้เอากุ๊กลองคิดดูก่อนนะคะว่า เขาอยู่กับหนูตลอดเวลาเรียกว่าชีวิตแบบโอ้โหเป็นของกันและกัน แล้ววันหนึ่งเขาสามารถจะแบบว่าจะแต่งงานแล้วนะได้เนี่ยคนใจคอขนาดนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ได้คิดนะว่าเขาจะรู้สึกสะทกสะท้านสะเทือนอะไรกับสิ่งที่กุ๊กพยายามจะเรียกร้องหาความรับผิดชอบ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
Club Friday.
รักแท้หรือแค่เหงา